สวัสดีค่ะ กองพิทักษ์สิทธิและเสรีภาพ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องเด่นประจำเดือน
สำหรับเดือนสิงหาคมนี้เสนอ กรณีเหยื่อเก๋งย้อนศรตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมา กรณีอุบัติเหตุเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม เหตุเกิดบริเวณถนนงามวงวาน 47 กรุงเทพมหานคร มีรถเก๋งขับขี่ย้อนศรพุ่งชนรถจักรยานยนต์ เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 2 ราย มีอาการสาหัส 1 ราย กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ มอบหมายให้กองพิทักษ์สิทธิและเสรีภาพ ประสานงานแจ้งสิทธิผู้เสียหายภายใน 24 ชั่วโมง จึงได้นัดหมายลงพื้นที่ในวันที่ 24 สิงหาคม ณ สน.ทุ่งสองห้องเพื่อให้ความช่วยเหลือ โดยคดีนี้ผู้เสียหายได้แจ้งความดำเนินคดี และได้รับชดใช้จากคู่กรณีเบื้องต้นจำนวน 20,000 บาท เมื่อพนักงานอัยการยื่นฟ้อง สามารถยื่นคำร้องขอต่อศาลที่พิจารณาคดีอาญาขอให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทน หรือยื่นคำขอต่อกองทุนยุติธรรมเพื่อดำเนินการฟ้องร้องดำเนินคดี พร้อมรับคำขอค่าตอบแทนผู้เสียหายในคดีอาญาด้วยสำหรับการช่วยเหลือด้านอื่นๆ ผู้เสียหายยังไม่ประสงค์ กองพิทักษ์สิทธิและเสรีภาพ ลงพื้นที่เพื่อให้ผู้เสียหายได้รับความช่วยเหลือที่สะดวกรวดเร็ว ตามแนวทางยุติธรรมสร้างสุข ยุติธรรมเชิงรุกสร้างสุขให้ประชาชน ขอรับความช่วยเหลือได้ที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม โทร 1111 กด 77
พบกับเรื่องเด่นประจำเดือนเป็นประจำทุกสัปดาห์สุดท้ายของเดือน แล้วพบกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ